ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมลาวรอบดึกของแม่น้ำหนึ่ง
วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด แนวทางลาวสามัคคีวิ่งรูด เจ็ด กับ สี่ ฟัน สี่ จ่อ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ สองสี่ ชุด สาม ตัว สองเจ็ดสี่ แนวทางลาว วี ไอ พี วิ่งรูด ห้า กับ สี่ ฟัน สี่ เจาะ ห้าศูนย์ ศูนย์สี่ ห้าสี่ ชุด สาม ตัว ศูนย์ห้าสี่ แนวทางลาวสามัคคี วี ไอ พี วิ่งรูด เจ็ด กับ หนึ่ง ฟัน หนึ่ง เจาะ ห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ชุด สาม ตัว ห้าเจ็ดหนึ่ง แนวทางลาวสตาร์ วี ไอ พี วิ่งรูด สอง กับ เก้า ฟัน เก้า เจาะ เจ็ดสอง เจ็ดเก้า สองเก้า ชุด สาม ตัว เจ็ดสองเก้า แนวทางลาวกาชาดวิ่งรูด ห้า กับ เจ็ด ฟัน เจ็ด เจาะ ห้าเจ็ด สองห้า เจ็ดสอง ชุด สาม ตัว สองห้าเจ็ด ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ